สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับสัตว์โลกน่ารักที่เราจะนำมาดองกันค่ะ ซึ่งปลาที่เราจะนำมาดองนะคะ นั่นก็คือปลาจวดค่ะ ปลาจวดนะคะเป็นสายพันธุ์ของปลาที่มีถิ่นกำเนิดในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนเหนือของอินเดีย ทางตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก และพบได้ในบริเวณแม่น้ำของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อินโดจีน ออสเตรเลียตอนเหนือ และลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่างค่ะ ความยาวจากตัวที่เรานำมาดองนะคะ จากบริเวณส่วนหัวถึงก้านครีบอ่อนที่หางนะคะ จะอยู่ที่ 13 เซนติเมตรค่ะ จากบริเวณส่วนหัวถึงสุดปลายครีบหางนะคะ จะอยู่ที่ 15 เซนติเมตรค่ะ และน้ำหนักนะคะจะอยู่ที่ 39.3002 กรัมค่ะ แหล่งที่อยู่อาศัยของปลาจวดนะคะ ปลาจวดเนี่ยเป็นสัตว์ที่สามารถอาศัยอยู่ได้ทั้งน้ำเค็ม น้ำจืด และน้ำกร่อยค่ะ เป็นสัตว์น้ำที่อพยพไปไปมาๆค่ะ ระหว่างแหล่งน้ำจืดกับทะเลตามช่วงเวลาชีวิตนะคะ ซึ่งปลาจวดเนี่ยจะอาศัยอยู่ในระดับความลึกประมาณ 1-40 เมตรค่ะ ระบบนิเวศของปลาจวดนะคะ ปลาจวดเป็นปลาทะเลที่สามารถพบได้ทั้งในน่านน้ำชายฝั่งและน้ำจืด เนื่องจากมีความสามารถในการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมที่หลากหลายค่ะ 1. น่านน้ำชายฝั่ง ปลาจวดมักพบในบริเวณน้ำตื้นที่มีความเค็มสูง เช่น ปากแม่น้ำ ทะเลสาบปากอ่าว และบริเวณปะการังน้ำตื้น ซึ่งเป็นแหล่งอาหารสำคัญสำหรับปลาจวดค่ะ 2. น้ำกร่อย ปลาจวดสามารถทนทานต่อน้ำกร่อยได้ดี มักพบในปากแม่น้ำและแหล่งน้ำกร่อยที่มีการผสมผสานระหว่างน้ำจืดและน้ำเค็ม ที่นี่ปลาจวดมักใช้เป็นที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารค่ะ 3. น้ำจืด ปลาจวดบางส่วนนะคะ สามารถอพยพเข้าสู่แหล่งน้ำจืดได้ค่ะ เช่น แม่น้ำและทะเลสาบในบางฤดูกาลเพื่อหาอาหารหรือวางไข่ค่ะ 4. แหล่งน้ำใส ปลาจวดมักหากินในแหล่งน้ำใสที่มีพืชน้ำและสาหร่ายเจริญเติบโตมาก เนื่องจากเป็นแหล่งอาหารหลักของพวกมัน และ 5. แหล่งน้ำที่มีพื้นทรายหรือโคลน ปลาจวดมักอาศัยอยู่ในบริเวณที่มีพื้นทรายหรือโคลน เนื่องจากสามารถหาหนอนตัวเล็กหรือว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่ซ่อนอยู่ในพื้นดินเป็นอาหารค่ะ การปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ทำให้ปลาจวดมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศ ทั้งในด้านการเป็นแหล่งอาหารของสัตว์อื่น และในด้านการควบคุมปริมาณพืชน้ำและสัตว์น้ำขนาดเล็กค่ะ ต่อไปเราจะมาทำการดองปลานะคะ ซึ่งปลาจวดที่เราได้มาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ต่อไปเราก็จะทำการล้างแล้วก็นำมาชั่งน้ำหนักค่ะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการชั่งน้ำหนักนะคะ ซึ่งน้ำหนักปลาที่เรานำมาดองนะคะ จะอยู่ที่ 39.3002 กรัมค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำปลาไปฉีดฟอร์มาลีนค่ะ โดยฉีดเข้าไปที่บริเวณท้องของปลาค่ะ แล้วก็ฉีดให้ฟอร์มาลีนเนี่ยเข้ากระจายเข้าไปทั่วตัวปลาเลยนะคะ โดยปริมาณที่เราใช้นะคะ ก็จะไม่เกินประมาณ 1 ml ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการนำปลาไปใส่แอลกอฮอล์นะคะ เพื่อที่ เราจะนำปลาไปดองค่ะ โดยที่ถ้าเรามีขวดโหลเนี่ยก็สามารถใส่เข้าไปในขวดโหลได้เลยนะคะ ซึ่งระยะเวลาในการดองแอลกอฮอล์นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 1 สัปดาห์ค่ะ